สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แม่แม่ว่าไง นางเอกออร่าจะลงประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ นางเอกออร่าเกรซกาญจน์เกล้าทำเอาหลายคนฮือฮา เมื่อเธอลงภาพสวยๆของตัวเอง พร้อมข้อความว่า ลงมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เลยไหม งานนี้ทำให้แฟนๆต่างสงสัยว่า เธอกำลังพูดจริงหรือแค่ล้อเล่น แต่อย่างไรก็ตามคอมเมนต์จากแฟนๆ ก็เข้ามาชื่นชมในความสวยของเธอ และพร้อมสนับสนุน หากเกรซจะลงประกวดจริงๆ ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่